สวัสดีค่ะทั้ง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้ก็มาตามต่อแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ สุดลาวพัฒนาล่ะค่ะ สุดรัฐบาลก็ผ่านไปแล้ว ก็จะมีผู้ใดอยู่เนาะค่ะเนาะตัวเลขสูตรคำนวณหลานสาวล่ะค่ะ เจ้ลำไยก็ได้คำนวณปล่อยไป งวดประจำวันที่ 16 มิถุนาล่ะค่ะ รัฐบาล เจาะมาให้กับเขาเต็มๆล่ะค่ะ 30 เนาะ สุดรัฐบาลค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขชุดรัฐบาลล่ะค่ะ ที่ปล่อยไปแล้วเนาะ สูตรคำนวณหลานสาวเพิ่นให้มาล่ะค่ะ กะเน้นกะวงกลมให้อยู่ค่ะ ตัวเลขวิ่ง มาล่างค่ะ 2 กับ 3 เด่นไปที่ 21 31 2 คู่ค่ะ ก็ถือว่าเข่าเนาะค่ะเนาะสูตรคำนวณหลานสาวเพิ่น ค่ะ บัดที่นี่เจ้ลำไยก็ได้คำนวณตัวเลขลาวพัฒนาล่ะค่ะ คำนวณลาวพัฒนาออกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลงตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งมาลุ้นไปนำกันล่ะค่ะ มักชอบก็จังคอยตามค่ะ แนวทางตัวเลขกะ มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะก็จะมีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาล่ะค่ะ บางเทื่อก็สิจับมาแม่น บางเทื่อก็สิจับมาบ่แม่นค่ะ ไปตามสูตรล่ะค่ะ สูตรเพิ่นมาตัวใดก็จะเอาลงตัวนั้นล่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเจ้ลำไยลงตัวเลขงวดประจำวันที่ 17เนาะค่ะเนาะเป็นลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนา สูตรที่หลานสาวเพิ่นให้มาล่ะค่ะ เพิ่นให้สูตรมาเฮ็ดค่ะ รอตัวเลขของเพิ่นเพิ่นก็ทันได้ส่งมาค่ะลาวพัฒนาเพิ่นทันได้ส่งมา เพิ่นก็สิยุ่งอยู่เนาะค่ะเนาะตัวเลขของเพิ่นเพิ่นก็สิยุ่งอยู่ค่ะ เพิ่นก็สิยุ่งงานยุ่งหยังอยู่ค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง ตัวเลขจากเจ้ลำไยเองล่ะค่ะคำนวณมาแล้วงวดประจำวันที่ 17ล่ะค่ะ มิยอค่ะ เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขมักชอบก็จังค่อยตามค่ะ ให้ไปชนเลขเด่นเลขดังสำนักอื่นเพิ่นบอกก็เอาไปเบิ่งใส่กันล่ะค่ะ งวดประจำวันที่ 17 มิถุนาลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาค่ะ ค่ะ ไปเที่ยวลาวนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะลาวพัฒนามื้อนี้ให้รูดไปที่ 8ค่ะ รูดไปที่ 8ตัวเดียวค่ะ ตัวเลขที่คำนวณได้ก็มีหลายตัวอยู่ค่ะ เดี๋ยวตัวเลขที่คำนวณได้ก็จะมีอยู่ มี4ตัวค่ะ 4 1 7 8 ค่ะ ที่คำนวณได้มีสี่ตัวค่ะ อยู่ในสี่ตัวนี่ก็เลยเอา 8 ล่ะค่ะ มาวิ่งมารูดเนาะ หรือเอฟซีมักตัวใดก็ลองเอามาจับเบิ่งค่ะ ตัวเลขอยู่ในสี่ตัวนี่ล่ะค่ะ ตามสูตรหลานสาวเพิ่นให้มาค่ะ เพิ่นว่าคำนวณได้แล้วก็เอาตัวใดตัวหนึ่งมาวิ่งว่าซั่น เพิ่นว่า จับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยมาวิ่งมารูดค่ะ มื้อนี้เจ้ลำไยจับเอาหลักหน่วยคือ 8 มาวิ่งมารูดค่ะ จับคู่สามตัวก็สิจับ 7 8 1 ค่ะ 781 418 ค่ะ 418 418 747 ค่ะ 318 ค่ะ 318 เลขสามตัวเนาะค่ะเนาะ เลขสามตัวค่ะ เลขสองตัวรูด 8 ก็สิ 80 ค่ะ 80 ค่ะ 80 81 ค่ะ 81 48 48 85 85 74 74 74 87 ค่ะ 87 80 81 48 58 74 47 87 หกคู่ค่ะ หกคู่ก็จะมีเบิ้ลค่ะ เบิ้ล เบิ้ล 88 ค่ะ 88 11 ค่ะ 11 85 84 87 74 1 2 3 4 5 6 ค่ะ 74 87 48 ค่ะ ค่ะ ตัวเลขจับ 8 มาล่ะค่ะ มีอยู่แปดคู่เนาะ จับ 8 มาแปดคู่ค่ะ มักชอบคู่ใดก็ลองจับไปรูดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เลขสี่ตัว 14 41 78 ค่ะ มื้อนี้ก็จะเด่นไปที่ 81 ค่ะ 81 87 ค่ะ 87 เลขสามตัว 318 781 ค่ะ สามตัว ชุดนี้เป็นตัวเลขจากเจ๊ลำไยล่ะค่ะ สูตรหลานสาวเนาะค่ะ ตัวเลขชุดนี้ค่ะ ค่ะ งวดประจำวันที่ 17 มิถุนาเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนา ให้รูดไปที่ 8 ล่ะค่ะ จับเด่นมา 8 เนาะ เลขสี่ตัว 4178 ค่ะ เลขสามตัว 781 418 747 318 ค่ะ สามตัว เด่นสองคู่ค่ะ 781 318 เลขสองตัว จับคู่ 80 81 48 85 74 87 88 11 ค่ะ เบิ้ลสองคู่สุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ตัวเบิ้ลตัวกันนะคะไว้ล่ะค่ะ หากมักหากชอบก็ตามได้เนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขชุดนี้ ลาวพัฒนาล่ะค่ะ ลุ้นนำกันมื้อแลงนี้ค่ะ คลิปนี้เจ๊ลำไยบ่มีหยังหลายค่ะ ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนกะโชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ